เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง In Time ก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย ตอนนี้โลกของเราก็ได้เปลี่ยนไปแล้วจากการที่ต้องใช้เงินในการดำรงชีวิตมันก็เปลี่ยนเป็นการใช้เวลาแทนใครที่รวยมากๆคนนั้นก็จะมีเวลามากแต่สำหรับคนที่จนพวกเขาก็ใช้ชีวิตกันวันต่อวันแล้วเด็กทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้พวกเขาจะถูกปรับปรุงพันธุกรรมให้หยุดอายุไว้ที่ยี่สิบห้าปีแล้วก็มีเวลาให้ใช้อีกหนึ่งปีแต่ถ้าทำงานหาเวลาได้เพิ่มก็จะมีอายุต่อไปได้แล้วผู้ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าวิวเขาตื่นมากับเวลาที่เหลืออยู่แค่ยี่สิบสามชั่วโมงถ้าวันนี้เขาหาเวลาเพิ่มไม่ได้เขาก็จะตายแล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือแม่ของวิวอายุตอนนี้ของเธอก็ห้าสิบปีละเวลาที่เหลือของเธอตอนนี้เหลืออยู่แค่เกือบสามวันและแถมวันนี้ต้องใช้เวลาครึ่งหนึ่งในการจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วก็ใช้เวลาแปดชั่วโมงในการจ่ายค่าไฟแถมต้องจ่ายเงินกู้อีกแล้วถ้าวันนี้แม่ของวิวไปทำธุระจนเสร็จเธอก็จะเหลือเวลาอีกไม่มากวิวก็ต้องเป็นคนเอาเวลามาให้แม่เพื่อที่จะได้มีชีวิตต่อไปทั้งสองคนก็นัดเจอกันหลังเลิกงานวิวบอกว่าถ้าเขาทำงานเสร็จเดี๋ยวเขาจะเอาเวลามาให้แล้วก่อนที่วิวจะออกไปแม่ก็ให้เวลาวิวสามสิบนาทีเพื่อที่จะไปซื้อข้าวกินมื้อเที่ยงดีๆสักมื้อหนึ่งแล้ววิธีการที่ส่งเวลาให้กันคนที่จะให้เวลาเนี่ยจะเอามือไว้ข้างล่างส่วนคนรับเวลาจะเอามือวางไว้ข้างบนจากนั้นวิวก็ออกไปทำงานมันก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารู้จักมาขอเวลาจากวิวเธอก็บอกว่าขอเวลาวิวสักห้านาทีเพราะเธอจะเอาไปจ่ายหนี้แล้วตอนนี้ที่เด็กคนนี้ยังไม่มีเวลาเป็นของตัวเองก็เพราะว่าเธอยังอายุไม่ครบยี่สิบห้าถ้าเธออายุครบยี่สิบห้าเมื่อไหร่การเติบโตของเธอจะหยุดอยู่แค่นั้นแล้วเธอก็จะมีเวลาให้ใช้ได้หนึ่งปีแล้วเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเก็บเวลาพอวิวให้เวลาไปเขาก็เดินไปทำงานต่อก่อนจะเข้าทำงานเขาก็แวะซื้อกาแฟราคากาแฟแต่ละแก้วมันก็แลกซื้อด้วยเวลาเหมือนกันบางแก้วก็ใช้เวลาซื้อแปดนาทีบ้างสามนาทีบ้างแล้วแต่อันอย่างบางคนที่อยากได้เวลาเพิ่มทั้งสองคนก็ต้องมาเล่นพนันกันหรืออย่างบางคนที่เวลาหมดคนนั้นก็จะตายตรงนั้นเลยแล้วดูเหมือนว่าสลับเมืองนี้การตายเพราะว่าเวลาหมดมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติคนที่ตายเพราะเวลาไม่พอมีให้เห็นกันทุกวันจากนั้นวิวเขาก็ไปทำงานรอบนี้เขาก็ทำงานเข้ากะด้วยกะว่าถ้าทำงานเสร็จจะได้ค่าแรงเพิ่มพอถึงเวลาเลิกงานวิวก็ไปเอาค่าแรงรอบนี้เขาได้ค่าแรงมาแค่วันกว่าๆทั้งๆที่ค่าแรงมันควรจะเป็นสองวันยิ่งเขาอยู่เมืองนี้ค่าแรงแม่งก็ถูกลงของก็แพงขึ้นทุกวันเขาเหมือนใช้ชีวิตรอวันตายเลยพอเลิกงานวิวก็ไปที่ผับกะว่าจะไปนั่งคุยกับเพื่อนเขาพอวิวเจอเพื่อนเพื่อนเขาก็บอกว่าดูไอ้ผู้ชายคนนั้นดิมันเลี้ยงเหล้าแทบทุกคนและแถมเขามีเวลาอยู่ที่ตัวตั้งเกือบร้อยปีพวกเราเนี่ยก็งงเหมือนกันว่าคนรวยระดับนี้มาทำอะไรที่เมืองนี้วิวก็เลยเดินไปคุยกับผู้ชายคนนี้เขาก็แนะนำให้ผู้ชายคนนี้รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวได้โดนปล้นเวลาแน่แล้วแถมจะโดนฆ่าด้วยนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยไอ้พวกนี้มาแล้วแก๊งนี้ก็เป็นแก๊งปล้นเวลาถ้าใครมีเวลาเยอะๆแก๊งนี้เอาไปหมดทุกคนในผับก็พากันหนีเพื่อนของวิวก็บอกให้วิวหนีดีกว่าพวกเราอย่าไปยุ่งเรื่องนี้เลยทั้งสองคนก็พากันไปแอบหลังร้านแต่วิวบอกเพื่อนเขาว่าให้เพื่อนเขาเนี่ยหนีไปก่อนเขาจะขออยู่ที่นี่สักแป๊บหนึ่งส่วนตอนนี้หัวหน้าแก๊งฟอร์ติสเขาก็อยากได้เวลาของผู้ชายคนนี้มากเพราะว่าเวลาของผู้ชายคนนี้มีตั้งหนึ่งร้อยสิบหกปี งั้นเราสองคนเนี่ยมาสู้กันดีกว่าแต่ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาขอตัวแป๊บหนึ่งกูขอไปอ้วกก่อนกินเหล้าไปเยอะเมื่อกี้แล้วพอผู้ชายคนนี้ไปเข้าห้องน้ำวิวก็มาจัดการกับลูกน้องของฟอร์ติสแล้วก็พาผู้ชายคนนี้หนีออกนอกร้านทั้งสองคนก็พากันวิ่งหนีวิวก็พาผู้ชายคนนี้มาแอบในตึกและส่วนพวกของฟอร์ติสพวกเขาก็ขับรถตามล่าผู้ชายคนนั้นวิวก็พาผู้ชายคนนี้มานั่งพักก่อนผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าเฮนรี่แล้วดูเหมือนว่าเฮนรี่ยังสนุกอยู่เลยวิวก็ถามว่านี่คุณเป็นอะไรเนี่ยอยู่ๆก็มาที่เมืองนี้แล้วก็มาโชว์เวลาให้คนอื่นดูนี่เสียสติไปแล้วเหรอผู้ชายคนนี้ยังไม่ได้ตอบอะไรส่วนวิวก็ออกไปมองที่นอกหน้าต่างเขาคิดว่าพวกเราทั้งสองคนต้องอยู่ที่นี่ถึงเช้าถ้าออกไปตอนนี้ตายแน่เฮนรี่ก็ถามวิวว่าในชีวิตจริงตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยวิวบอกว่าเขาอายุสี่สิบแปดส่วนเฮนรี่เขาอายุหนึ่งร้อยห้าปีและเขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่มานานเกินไปโอ้โหนี่ปัญหาเองเลยเนี่ยคุณก็เลยมาที่เมืองนี้แล้วก็มาโชว์เวลาให้คนอื่นดูเพื่อที่อยากจะตายเนี่ยนะก็ทุกคนถ้าถึงเวลามันก็ต้องตายแล้วดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันไม่ใช่เลยนี่แสดงว่าวิวไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมถ้าคนมีชีวิตต่อไปเรื่อยๆพอมีคนมากขึ้นแล้วพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนแล้ววิวเคยคิดไหมว่าทำไมพวกเขาถึงสร้างเขตเวลาขึ้นมาทำไมคนที่เป็นเจ้าของเมืองถึงทำราคาสินค้าให้มันสูงขึ้นแล้วก็ตั้งภาษีให้มันสูงขึ้นก็เพื่อที่พวกเขาจะได้มั่นใจว่าในทุกๆวันมันต้องมีคนตายคนจนที่มีเวลาน้อยคนพวกนี้ก็ต้องจนต่อไปส่วนคนรวยอย่างพวกเขาถึงของจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ด้วยความที่เขามีเวลามากมันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเขาอยู่ดีเพราะถึงยังไงเขาก็จ่ายไหวแต่เฮนรี่คิดว่าหลักการแบบนี้มันไม่ใช่การที่คนคนหนึ่งจะตายมันก็ควรที่จะเป็นเวลาของเขาไม่ใช่มาถูกบีบให้ตายแบบนี้เขาก็เลยถามวิวว่าถ้าวิวเนี่ยมีเวลามากเหมือนเขาวิวจะเอาไปทำอะไรวิวตอบว่าถ้าเขามีเวลามากขนาดนั้นเขาจะใช้มันอย่างคุ้มแน่นอนจากนั้นทั้งสองคนก็รอที่นี่จนถึงเช้าแล้วพอในตอนเช้าเฮนรี่เขาก็แอบเอาเวลาไปให้วิวจนเวลาของเขาจากที่มีอยู่ร้อยกว่าปีจนเหลือแค่ห้านาทีแล้วพอวิวรู้สึกตัวเฮนรี่ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วแล้วพอดูนาฬิกาของตัวเองตอนนี้เขามีเวลาตั้งหนึ่งร้อยสิบหกปีเฮนรี่ก็ฝากข้อความให้วิวว่าอย่าใช้เวลาของเขาเสียเปล่าส่วนตอนนี้เฮนรี่เขามาอยู่ที่สะพานเวลาของเขาก็ใกล้หมดแล้วพอเวลาของเฮนรี่หมดเขาก็ตายแล้วตกลงไปในแม่น้ำส่วนวิวก็เพิ่งวิ่งมาถึงสะพานพอมาถึงที่สะพานเขาก็เห็นว่าเฮนรี่ตายไปแล้ววิวก็เลยรีบออกมาจากสะพานจากนั้นเขาก็วิ่งไปหาเพื่อนของเขาวิวก็เปิดแขนให้ดูว่าตอนนี้เขามีเวลาตั้งร้อยปีเพื่อนของเขาก็ถามว่านี่ได้เวลามาได้ไงเนี่ยก็ผู้ชายคนนั้นไงที่อยู่ที่บาร์อยู่ๆเขาก็ให้เวลาเรามาแล้วเขาก็ฝากบอกว่าให้หาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแล้วก่อนที่วิวจะไปเขาก็ถามเพื่อนของเขาว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันมากี่ปีก็ประมาณสิบปีมั้งวิวก็เลยให้เวลาเพื่อนเขาไปสิบปีวิวคิดว่าถ้าเรายังอยู่ที่เมืองนี้ต่อคงโดนปล้นเวลาไปแน่ๆเขาก็เลยคิดที่จะพาแม่ไปที่เมืองนิวกินิสเป็นเมืองของคนรวยส่วนตอนนี้แม่ของวิวก็เพิ่งเลิกงานเธอก็กะจะนั่งรถบัสไปหาลูกของเธอตามที่นัดเจอกันไว้แต่พอเธอจะจ่ายเวลาคนขับรถบัสบอกว่าตอนนี้ต้องใช้เวลาสองชั่วโมงนะราคามันขึ้นเอ้าเมื่อก่อนยังชั่วโมงเดียวอยู่เลยปรับขึ้นตอนไหนเนี่ยคนขับรถก็บอกว่าวันนี้แหละก็ของมันแพงขึ้นแม่ของวิวบอกว่าถ้าเธอเดินไปเนี่ยต้องใช้เวลาสองชั่วโมงเลยนะแล้วเธอก็มีเวลาเหลืออยู่แค่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ขอติดรถไปก่อนไม่ได้เหรอพอถึงที่ลงเนี่ยเดี๋ยวจะให้ลูกชายมาจ่ายแทนคนขับรถก็ยืนยันว่าไม่ได้เขาก็แนะนำว่าให้เธอวิ่งดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเธอก็เลยต้องรีบวิ่งกลับบ้านพอจะโบกรถก็ไม่มีรถคันไหนจอดส่วนวิวก็มารอแม่อยู่ที่ป้ายรถเมล์แต่พอรถเมล์จอดเขาก็ไม่เห็นแม่ตัวเองลงมาอ้าวแล้วแม่กูไปไหนวะเนี่ยวิวก็รีบวิ่งไปตามหาแม่เพราะเขาเองก็รู้เหมือนกันว่าตอนนี้แม่ของเขาเหลือเวลาอีกไม่มากตอนนี้แม่ของวิวเหลือเวลาอีกแค่เก้านาทีเธอก็รีบวิ่งมาหาวิวเหมือนกันวิ่งจนทั้งคู่ได้เจอกันตอนที่วิววิ่งเขาก็เตรียมที่จะยื่นมือให้แม่เพื่อที่จะเอาเวลาให้เธอแต่สุดท้ายก็ไม่ทันเวลาของแม่เขาเนี่ยหมดซะก่อนแล้วเธอก็ตายวิวที่มีเวลาเป็นร้อยปีสุดท้ายเขาก็ช่วยแม่ของเขาไว้ไม่ได้ส่วนตอนนี้ที่ศพของเฮนรี่พวกตำรวจก็เจอศพของเขาพอพวกเขาดูที่แขนของเฮนรี่เวลาเหลือเป็นศูนย์หมดเลยพวกตำรวจเองก็รู้จักเฮนรี่เหมือนกันเขาจำได้ว่าเฮนรี่เนี่ยเป็นคนรวยเวลาที่เฮนรี่เหลืออยู่ก็เป็นร้อยปีแล้วคนรวยอย่างเฮนรี่มาทำอะไรที่นี่สารวัตรเลเห็นว่าแถวนั้นมีกล้องอยู่เดี๋ยวพวกเราค่อยไปตรวจดูจากกล้องวงจรปิดอีกทีก็ได้ตอนนี้วิวก็เรียกรถแท็กซี่ให้มารับเขาเพื่อที่จะไปที่เมืองคนรวยแล้วการที่จะเข้าเมืองคนรวยแค่ค่าผ่านทางก็ต้องใช้เวลาตั้งหนึ่งเดือนแล้วกว่าที่วิวจะไปถึงเมืองนิวแกนิสเขาต้องใช้เวลาจ่ายค่าผ่านทางทั้งหมดหนึ่งปีโอ้โหไอเมืองนี้ถ้าไม่รวยจริงมาไม่ได้นะเนี่ยพอเขาลงจากรถวิวก็ต้องไปหาที่พักตอนแรกเขาก็วิ่งไปหาที่พักแต่พอนึกขึ้นได้เฮ้ยตอนนี้เรามีเวลามากพอนี่หว่าเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรีบแล้วก็ได้วิวก็ไปถามพนักงานโรงแรมว่านอนที่นี่คืนนึงต้องจ่ายเท่าไหร่พนักงานต้อนรับก็บอกว่าถ้าเป็นห้องธรรมดาก็จ่ายสองเดือนงั้นเอาห้องสวีทให้ผมเลยรวยแท้ตอนนี้สารวัตรเลเขาก็เห็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดสารวัตรเลคิดว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างกับคนที่ขโมยเวลาของเฮนรี่ไปแน่นอนเขาก็เลยคิดว่าจะตามล่าผู้ชายคนนี้สารวัตรเองก็พอจะเดาออกว่าถ้าผู้ชายคนนี้มีเวลาเป็นร้อยปีจริงเขาคงไม่อยู่ที่เมืองเดิมเพราะว่าถ้าอยู่เมืองเดิมและการที่เขามีเวลามากขนาดนั้นจะโดนฆ่าวันไหนก็ไม่รู้งั้นก็แสดงว่าผู้ชายคนนี้ต้องไปอยู่ที่เมืองคนรวยแน่นอนพอในตอนเช้าที่วิวตื่นมาเขาก็ยังไม่ชินเพราะตามปกติแล้วเนี่ยเขาต้องรีบตื่นไปทำงานถ้าวันไหนเขาไม่ไปทำงานเขาก็อาจจะมีเวลาไม่พอมันก็อาจจะทำให้เขาตายได้พอตื่นมาเขาก็ลงไปกินข้าวค่าอาหารของวิวเนี่ยต้องจ่ายด้วยเวลาแปดสัปดาห์ครึ่งพอวิวจ่ายตังค์เขาก็ให้ทิปเด็กเสิร์ฟไปอีกหนึ่งสัปดาห์เด็กเสิร์ฟคนนี้ก็ถามว่าคุณไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมเพราะคุณทำทุกอย่างดูรีบมากวิวบอกว่าเขาเองก็ไม่ได้รีบทุกอย่างหรอกวิวถามว่าตรงนั้นเนี่ยคาสิโนใช่ไหมมันเปิดให้เขาเข้าไปได้หรือเปล่าได้ติแต่คุณต้องเปลี่ยนชุดก่อนแล้วพอถึงเวลากลางคืนวิวก็เข้าไปที่คาสิโนพนักงานต้อนรับก็เบรกไว้ก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของบ่อนนี้ปกติมันต้องมีการบริจาคเวลาอย่างน้อยๆก็หนึ่งปีอ่ะเอ็งเอาไปเลยแล้วเกมที่วิวจะเล่นก็คือไพ่โป๊กเกอร์ที่โต๊ะของโป๊กเกอร์นี่ก็เป็นครั้งแรกที่วิวได้เจอกับฟิลิปเขาก็เป็นมหาเศรษฐีของเมืองนี้ฟิลิปลองเปิดไพ่ของตัวเองดูเกมนี้เขาได้ตองควีนฟิลิปคิดว่ายังไงเขาชนะแน่เขาก็เลยวางเดิมพันเพิ่มอีกห้าสิบปีวิวเองก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเขาก็ลงเพิ่มอีกห้าสิบปีตอนที่กำลังเล่นกันอยู่ก็มีสาวสวยคนนึงเดินลงมาวิวก็รู้สึกสนใจผู้หญิงคนนี้จากนั้นทุกคนก็มาเล่นไพ่กันต่อฟิลิปเขาก็วางเดิมพันเพิ่มอีกสองร้อยปีแต่แค่เวลาสองร้อยปีเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับฟิลิปเลยเพราะเขามีเวลาอยู่เป็นพันปี ส่วนวิวเองก็สู้เหมือนกันเขาก็วางเดิมพันด้วยเวลาทั้งหมดที่มีจนตอนนี้เวลาของวิวเหลืออยู่แค่สามสิบวิทุกคนในโต๊ะก็อึ้งไอ้นี่มันเล่นอะไรของมันเนี่ยมันใจถึงเกินไปหรือเปล่าฟิลิปก็เปิดไพ่มาไพ่ของเขาถ้ารวมในกองก็เป็นตองควีนส่วนของวิวได้แปดกับสี่ถ้ารวมกับไพ่ในกองแต้มของวิวคือไพ่เรียงซึ่งแต้มจะสูงกว่าไพ่ตองสรุปก็คือวิวเป็นฝ่ายชนะเวลาของเขาตอนนี้เหลืออยู่แค่สามวิแต่วิวก็ยังใจเย็นอยู่จากนั้นเขาก็ยื่นแขนไปเติมเวลาจนตอนนี้วิวมีเวลาทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีแล้วพอจบเกมนี้ฟิลิปก็ถามวิวว่านี่สงสัยใช่ไหมว่าผู้หญิงที่นั่งข้างเขาเนี่ยเป็นใครเป็นแม่หรือว่าเป็นน้องสาวของเขาหรือว่าเป็นเมียเขาถ้าเป็นโลกเมื่อก่อนคงแยกได้ง่ายกว่านี้ฟิลิปก็เลยแนะนำให้รู้จักกับผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าซิลเวียเป็นลูกสาวของเขาเองและดูเหมือนว่าซิลเวียเธอก็แอบสนใจวิวอยู่เหมือนกันเธอก็เลยชวนวิวมางานเลี้ยงที่บ้านเธอคืนนี้วิวก็ตอบตกลงแล้วก่อนที่เขาจะไปงานเลี้ยงวิวก็เลยต้องแวะซื้อรถหรูจะซื้อรถคันนี้ได้ก็ใช้เวลาห้าสิบเก้าปีจากนั้นเขาก็ขับไปที่บ้านของซิลเวียพอมาถึงที่งานฟิลิปก็แนะนำครอบครัวของเขาคนซ้ายเนี่ยเป็นแม่ยายของเขาชื่อคาร่าส่วนคนกลางเป็นเมียของเขาเองชื่อมิเชลส่วนขวาสุดเป็นลูกสาวของเขาชื่อซิลเวียแล้วพอแนะนำตัวเสร็จซิลเวียเธอก็มาคุยกับวิวเธอเองก็คิดว่าวิวไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหมเพราะตอนนั้นเธอเคยเห็นวิวอยู่ที่โรงแรมแล้วก็เห็นวิววิ่งด้วยพอทั้งคู่คุยกันไปคุยกันมาวิวก็รู้สึกว่าซิลเวียเองเธอก็มีความคิดคล้ายๆเฮนรี่คนที่ให้เวลากับเขาวิวก็เลยชวนเธอไปด้านนอกและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่วิวเห็นทะเลเขาก็เลยชวนซิลเวียมาเล่นน้ำด้วยกันแล้วพอเล่นได้สักพักหนึ่งพ่อของซิลเวียก็มาตามทั้งคู่ก็เลยรีบพากันกลับเข้าบ้านก็ทำเป็นว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฟิลิปก็เลยชวนวิวมาเล่นโป๊กเกอร์ด้วยกันตอนที่กำลังจะเล่นพวกตำรวจก็มาถึงที่นี่พอดีจากนั้นพวกเขาก็คุมตัววิวไปสอบปากคำสารวัตรเลเขาก็แนะนำตัวว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจเวลาและเขาก็รู้ว่าวิวไม่ได้อยู่เขตนี้วิวเนี่ยมาทำอะไรที่นี่วิวก็ถามว่าการเข้ามาที่นี่มันไม่ผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอจะมาจับเขาได้ไงสารวัตรก็รู้ว่ามันไม่ผิดกฎหมายแต่เรื่องแบบนี้มันแทบเป็นไปไม่ได้ที่คนจากเขตสลัมจะเข้ามาที่เมืองนี้สารวัตรก็เลยถามว่าตกลงว่าวิวเอาเวลามาจากไหนตอนแรกเขาก็บอกว่าได้จากการพนันสารวัตรก็ถามอีกรอบหนึ่งว่าเวลาที่นายมีอยู่พันกว่าปีมันได้มาจากการพนันทั้งหมดเลยเหรอวิวก็เลยบอกความจริงว่าตอนแรกเนี่ยเขาได้เวลามาจากเฮนรี่เฮนรี่เป็นคนบอกเขาเองว่าเขาไม่ต้องการเวลาแล้วก็เลยเอาเวลามาให้วิวสารวัตรเขาลองฟังเรื่องนี้ดูมันก็แปลกๆจะบอกว่าคนที่มีเวลาเยอะอย่างเฮนรี่อยู่ๆเขาก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วก็มอบเวลาทั้งหมดให้กับวิวอย่างนั้นเหรอฟังดูยังไงมันก็แปลกสารวัตรก็เลยสั่งให้ลูกน้องยึดเวลาของวิวทั้งหมดแล้วก็ปล่อยให้วิวมีเวลาเหลือแค่สองชั่วโมงแล้วจากนั้นเขาจะขับรถไปส่งที่บ้านวิวคิดว่าถ้ากลับไปที่เดิมก็คงไม่ได้มาที่นี่อีกเขาก็เลยคิดหนีแล้วก็จับตัวซิลเวียเป็นตัวประกันเอาไว้จากนั้นก็พาซิลเวียขับรถหนีสารวัตรก็พยายามขับรถตามแต่สุดท้ายวิวเขาก็ขับรถหนีไปได้ตอนแรกวิวก็พยายามเจรจาเขาก็อยากขอให้ซิลเวียเนี่ยช่วยแบ่งเวลามาให้เขาหน่อยแต่จะพูดยังไงเธอก็ไม่ยอมวิวก็โอเค ไม่เอาก็ได้แล้วพอเขาขับรถไปต่อมันก็มีคนวางกับดักรถของเขารถของวิวก็เลยพุ่งลงข้างทางและพวกที่วางกับดักก็คือพวกของฟอร์ติสปกติพวกเขาก็วางกับดักใส่รถหรูเพื่อที่จะขโมยเวลาเป็นปกติอยู่แล้วแต่รอบนี้โชคร้ายดันเป็นรถของวิวแต่พอดูเวลาที่แขนของวิวพวกเขาก็เห็นว่าเหลือเวลาอยู่แค่ไม่กี่นาทีเองแต่พอดูเวลาที่แขนของผู้หญิงโอ้โหผู้หญิงคนนี้มีเวลาตั้งพันปีฟอร์ติสเขาก็เลยขโมยเวลาจากซิลเวียจนเวลาของเธอเหลืออยู่แค่สามสิบนาทีแล้วจากนั้นพวกนี้ก็หนีไปพอซิลเวียตื่นมาแล้วเห็นว่าเวลาของเธอเหลืออยู่แค่สามสิบนาทีตั้งแต่เธอเกิดมาในชีวิตเวลาของเธอไม่เคยเหลือน้อยเท่านี้มาก่อนเลยวิวเองก็เพิ่งตื่นมาเหมือนกันเขาก็พอจะเดาออกว่าเป็นฝีมือของใครแต่วิวเนี่ยไม่ได้ตกใจอะไรมากเพราะว่าในแต่ละวันเขาก็เหลือเวลาอยู่เท่านี้อยู่แล้ววิวก็เลยแบ่งเวลาให้ซิลเวียให้เวลาทั้งสองคนเนี่ยมีเท่ากันและเขาก็พอจะรู้ว่าตอนนี้พวกเขาจะหาเวลาได้จากที่ไหนพอทั้งสองคนเดินจากไปไม่นานพวกสารวัตรก็ตามมาเจอรถของวิวที่เกิดอุบัติเหตุพวกเขาก็พอจะเดาออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันน่าจะมีคนปล้นเวลาไปจากทั้งสองคนตอนนี้วิวก็รีบวิ่งไปหาเพื่อนของเขาเป็นเพื่อนที่เขาเคยให้เวลาไปสิบปีวิวกล่าวว่าจะมาขอแบ่งเวลาจากเพื่อนเขาหน่อยแต่พอมาถึงเนี่ยเมียของเพื่อนเขาก็บอกว่าสามีของเธอตายไปแล้ววิวงงเลยตายได้ไงเธอก็บอกว่าเพราะวิวนั่นแหละให้เวลาเขาสิบปีเขาก็เลยใช้เวลาหนึ่งปีมาซื้อเหล้ากินแล้วก็ตายเอาแล้วไงทีนี้จะไปหาเวลาจากที่ไหนวะเนี่ยตอนนี้ทั้งสองคนก็เหลือเวลาอยู่แค่สองนาทีพอเขาดูที่หูของซิลเวียเธอใส่ตุ้มหูเพชรอยู่ทั้งสองคนก็เลยรีบวิ่งไปที่โรงจำนำโรงจำนำก็กำลังจะปิดพอดีคนข้างในก็ตะโกนออกมาว่าอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงร้านจะเปิดโอ้โหกูสองคนได้ตายอยู่หน้าร้านเนี่ยแหละซิลเวียก็เลยเอาต่างหูของเธอโยนเข้าไปในร้านเจ้าของร้านก็เลยยอมเปิดประตูออกมาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้เวลาสองวันแลกกับต่างหูเพชรอันนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกทั้งคู่ก็ต้องรีบเอาเวลามาก่อนเพราะตอนนี้เหลือเวลาอยู่แค่ไม่ถึงนาทีแล้วพอได้เวลามาทั้งสองคนเนี่ยก็เอาเวลามาแบ่งกันแล้วอย่างต่อไปที่วิวคิดจะทำก็คือเขาจะให้ซิลเวียโทรหาพ่อของเธอแล้วก็บอกกับฟิลิปว่าถ้าฟิลิปอยากได้ตัวลูกสาวคืนก็ส่งเวลามาบริจาคที่โบสถ์จากนั้นก็เอาเวลามาแจกให้ทุกคนในเมืองถ้าทำเสร็จก่อนพรุ่งนี้เช้าวิวสัญญาว่าจะปล่อยลูกสาวของฟิลิปไปฟิลิปก็ลองมาคิดดูแล้วพอคุยกันเสร็จวิวก็พาซิลเวียไปหาที่พักเธอก็ถามวิวว่าครอบครัวของวิวเนี่ยไปไหนหมดวิวก็บอกว่าแม่ของเขาเมื่อไม่กี่วันก่อนเวลาเพิ่งหมดไปแล้วเธอก็ตายไปแล้วส่วนพ่อของวิวตายตั้งแต่เขายังเด็กแล้วสาเหตุที่พ่อของวิวตายก็เพราะว่าเขาพยายามขโมยเวลาไปแจกให้คนอื่นซิลเวียก็ถามอีกว่าตอนที่วิวอายุยี่สิบห้าครั้งแรกแล้วนาฬิกามาเริ่มเดินเวลาของวิวจะมีอยู่หนึ่งปีวิวใช้เวลาไปทำอะไรหมดเขาก็ตอบว่าตอนนั้นครอบครัวของเขาเป็นหนี้เยอะก็เลยเอาเวลาของเขาไปใช้หนี้ที่เหลือเขาก็ต้องหาเงินแล้วก็เอาชีวิตรอดไปวันต่อวันส่วนตอนที่ซีเวียอายุยี่สิบห้าครั้งแรกด้วยความที่พ่อของเธอเป็นนักธุรกิจใหญ่พ่อของซีเวียก็มอบเวลาให้สิบปีเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดอายุยี่สิบ สิบห้า แค่ตอนที่ทั้งคู่เกิดมาสถานะที่บ้านก็เป็นตัวบอกแล้วว่าใครจะได้ใช้ชีวิตแบบไหนจะต้องเป็นขี้ข้าเขาไปตลอดชีวิตหรือว่าเป็นคนรวยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วพอถึงตอนเช้าวิวก็มายืนดูที่โบสถ์ถ้าพ่อของซีเวียเป็นห่วงเธอจริงเขาก็น่าจะเอาเวลามาแจกให้ทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นพ่อของซีเวียไม่ยอมเอาเวลามาให้ซีเวียก็เลยคิดว่าบางทีพ่อของเธอเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของเธอจริงๆก็ได้เพราะเธอรู้ว่าพ่อของเธอเป็นคนยังไงวิวเขาก็คิดว่าตอนนี้ต่อให้เขาจับตัวซีเวียเอาไว้มันก็ไม่มีประโยชน์เขาก็เลยคิดว่าจะปล่อยซีเวียไปดีกว่าระหว่างเดินทั้งคู่ก็คุยกันว่าซีเวียเนี่ยมีข้อเสนออย่างหนึ่งเดี๋ยวเธอจะบอกพ่อของเธอเองว่าเธอหนีมากับวิววิวจะได้ไม่ต้องโดนตามล่าอีกแต่วิวบอกว่าเขาไม่เอาเขาอยากจะขโมยเวลาของเขาคืนมาเพราะพวกนายทุนอย่างฟิลิปมันขโมยเวลาของเขาไปและทำให้เขาต้องใช้ชีวิตอยู่แบบวันต่อวันวิวก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาจะไปเอาเวลาของเขาคืนมาจากนั้นเขาก็ปล่อยให้ซีเวียโทรหาที่บ้านแล้วก็ให้ส่งคนมารับเธอส่วนวิวก็นั่งรอเธออยู่ตรงนี้แล้วสารวัตรก็มาถึงพอดีวิวยังไม่ทันได้สังเกตเห็นเลยว่าตัวเองกำลังจะโดนยิงแต่พอซีเวียหันไปเจอสารวัตรเธอก็เลยชักปืนยิงแต่ยังดีที่สารวัตรยังไม่ตายแล้วก่อนที่วิวจะหนีเขาก็คิดว่าจะขโมยเวลาของสารวัตรแต่พอดูที่นาฬิกาสารวัตรมีแค่สองชั่วโมงเองด้วยความที่เขาเป็นตำรวจเขาก็เลยไม่ได้พกเวลาเอาไว้มากเพราะกลัวว่าเวลาที่เขาเป็นอะไรไปไอ้พวกโจรมันก็ต้องขโมยเวลาของเขาแต่แทนที่วิวจะขโมยเขาก็ให้เวลาสารวัตรไปสามชั่วโมงแทนจากนั้นก็ขับรถของสารวัตรหนีซีเวียก็ถามวิวว่าแทนที่วิวจะขโมยเวลาตำรวจคนนั้นมาแล้วเอาเวลาไปให้เขาทำไมวิวรู้ว่าวิวเขารู้ว่าคนที่เป็นตำรวจจะมีเวลาแค่วันต่อวันเท่านั้นแล้วยิ่งพวกเราขโมยรถเข้ามาแบบนี้อีกมันก็อีกหลายชั่วโมงกว่าลูกน้องของเขาจะมาถึงแต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะตอนนี้พวกตำรวจคงคิดว่าซินเวียร่วมมือกับเขาอีกไม่นานซินเวียก็คงโดนประกาศจับเวลาก็ผ่านไปสักพักหนึ่งลูกน้องของสารวัตรก็มาเจอตัวเขาพอดีโชคดีที่เวลาของสารวัตรยังไม่หมดถ้าไม่มีเวลาที่วิวให้เอาไว้เขาคงตายไปแล้วทางวิวเองก็มานั่งคิดกันว่าตอนนี้พวกเขาจะเอาไงต่อดีเวลาของพวกเขาก็ใกล้จะหมดวิวก็เลยคิดว่างั้นพวกเราก็ต้องขโมยเวลาดีกว่าพวกเขาก็เลยหารถของคนรวยแล้วก็ปล้นเวลามาจากนั้นพวกเขาก็ขับรถหนีส่วนสารวัตรตอนนี้เขาก็ไปหาฟิลิปเพื่อที่จะบอกว่าตอนที่เขาไปช่วยซีเวียดูเหมือนว่าเธอไม่ค่อยอยากให้เขาช่วยเท่าไหร่แถมยังยิงปืนใส่เขาอีกสิ่งที่เขาจะบอกก็คือเขาจะออกหมายจับซีเวียแล้วถ้าเกิดฟิลิปให้ความช่วยเหลือลูกสาวเขาก็จะจับฟิลิปด้วยตอนแรกฟิลิปพยายามพูดให้สารวัตรเข้าใจว่าที่ซีเวียทำอย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือของวิวก็ได้วิวอาจจะสั่งการลูกสาวของเขาอีกทีก็ได้สารวัตรดูจากสถานการณ์เขาคิดว่าไม่ใช่แน่นอนฟิลิปก็เลยจะติดสินบนสารวัตรเขาก็ถามว่านี่อยากได้เวลาเท่าไหร่ให้บอกเขามาได้เลยแต่สารวัตรไม่ต้องการเวลาที่เขามาที่นี่แค่จะบอกว่าเขาจะออกหมายจับลูกสาวของฟิลิปแค่นั้นส่วนวิวกับซีเวียตอนนี้ทั้งคู่ก็คิดออกแล้วว่าจะทำอะไรกันต่อดีทั้งสองคนเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวจะไปปล้นเวลาจากบริษัทของฟิลิปแล้วก็เอามาแจกให้ทุกคนแล้วนี่ก็คือบริษัทของฟิลิปเป็นบริษัทที่ปล่อยให้กู้ยืมเวลา วิวกับซีเวียทั้งสองคนก็ขับรถชนบริษัทเลยโชคดีที่ประตูตู้เซฟเปิดพอดีทั้งคู่ก็เลยไปขโมยเครื่องเก็บเวลาแล้วก็บอกให้ทุกคนที่มากู้เอาเวลากลับบ้านไปได้เลยจากนั้นทุกคนที่มากู้พวกเขาก็ขโมยเครื่องเก็บเวลาออกมาแล้วก็เติมเวลาให้ตัวเองแล้วส่วนของวิวเขาก็ไล่แจกเวลาให้กับทุกคนตอนนี้ข่าวก็ออกไปทั่วว่าซีเวียลูกสาวของฟิลิปเธอร่วมมือกับผู้ชายคนหนึ่งปล้นธนาคารของพ่อตัวเองแล้วแถมทั้งสองคนยังมีประกาศจับรางวัลค่าหัวคือเวลาสิบปีฟอร์ติสหัวหน้าแก๊งปล้นเวลาพอเขาเห็นรางวัลค่าหัวทั้งสองคนเขาก็คิดที่จะตามล่าสองคนนี้เหมือนกันตอนนี้วิวกับซีเวียทั้งสองคนมาพักกันอยู่ที่โรงแรมสารวัตรเองก็เดาว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะอยู่ที่นี่เพราะที่นี่เป็นโรงแรมราคาถูกแล้วก็เป็นที่พักสลับวันต่อวันเท่านั้นวิวเองก็รู้แล้วว่าสารวัตรมาที่นี่ทั้งสองคนก็พากันหนีทั้งคู่พากระโดดกันออกมาจากหน้าต่างแต่ว่ามีสารวัตรแค่คนเดียวที่กล้ากระโดดตามออกมาจากนั้นทั้งสองคนก็พากันหนีทั้งคู่ก็กล่าวว่าจะขึ้นรถบัสแต่ว่าคนขับรถบัสจำหน้าทั้งสองคนได้วิวก็เลยให้เวลากับคนขับรถบัสไปเขาก็เลยยอมขับรถพาทั้งคู่หนีออกมาจากนั้นทั้งสองคนก็มาพักอีกโรงแรมหนึ่งแล้วพวกของฟอร์ติสก็ตามมาเจออีกแต่เขาคิดว่าเขาจะไม่ฆ่าวิวตอนนี้หรอกถ้าฆ่าเลยตอนนี้มันน่าเบื่อเกินไปเขาก็เลยจะเล่นเกมกับวิวมาเล่นแย่งเวลากันถ้าใครแพ้คนนั้นก็ต้องตายในตอนแรกวิวก็ดูเหมือนว่าเขาจะสู้แรงของฟอร์ติสไม่ได้เขาก็เลยปล่อยให้ฟอร์ติสดูดเวลาของเขาไปแล้วพอตอนที่เวลาของวิวใกล้หมดจังหวะที่ฟอร์ติสเผลอเขาก็พลิกมือขึ้นมาแล้วก็กดแขนของฟอร์ติสเอาไว้เวลาของฟอร์ติสก็หมดไปเรื่อยๆลูกน้องของฟอร์ติสก็เดินมามองว่าลูกพี่ของพวกเขาเนี่ยจะรอดหรือเปล่าพอวิวเห็นว่าทุกคนเผลอเขาก็เลยหยิบปืนออกมาแล้วก็ยิงลูกน้องฟอร์ติสตายหมดส่วนฟอร์ติสก็เวลาหมดแล้วเขาก็ตายจากนั้นทั้งสองคนก็วิ่งหนีออกมาสารวัตรเองก็เพิ่งมาถึงที่เกิดเหตุตอนนี้วิวกับซินเวียเขาก็หนีมาอยู่ที่ที่หนึ่งแล้วพอดูค่าครองชีพที่อยู่ในเมืองพอเจ้าของเมืองมันรู้ว่าเวลาของมันถูกขโมยไปค่าครองชีพมันก็แพงขึ้นแล้วการที่วิวไปขโมยเวลามาแค่หลักพันปีแล้วเอามาแจกให้ทุกคนแบบนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอีกไม่นานเวลาที่พวกเขาขโมยมามันก็ต้องใช้หมดไปอยู่ดีซีเวียเธอก็เลยบอกว่าถ้าขโมยเวลาแค่หลักพันปียังช่วยเปลี่ยนอะไรไม่ได้งั้นพวกเราก็ต้องขโมยเป็นล้านปีพ่อของเธอมีเวลาเป็นล้านปีเก็บเอาไว้ในตู้เซฟแล้วการที่จะเข้าถึงพ่อของเธอได้พวกเราต้องยอมแพ้ซะก่อนจากนั้นซีเวียก็ไปหาพ่อของเธอที่บริษัทแล้วรอบนี้พ่อของซีเวียเขาจ้างบริการมาเยอะขึ้นมันก็เลยทำให้วิวแอบเข้ามาเป็นบริการของพ่อซีเวียได้ฟิลิปก็เลยสั่งให้ลูกน้องของเขาวางปืนลงก่อนจากนั้นทั้งสองคนก็บังคับให้ฟิลิปพาพวกเขาไปที่ตู้เซฟแล้วพอเปิดตู้เซฟออกมาฟิลิปเขามีเวลาหนึ่งล้านปีเก็บเอาไว้จริงๆแล้วก่อนที่ทั้งสองคนจะขโมยเวลาของเขาออกไปฟิลิปก็เตือนไว้ว่าการที่เอาเวลามากขนาดนั้นไปแจกทุกคนระบบของเมืองมันอาจจะล่มได้เลยแล้วมันจะไม่มีใครทำงานให้พวกเราอีกแล้วการที่แจกเวลามากขนาดนี้ระบบอาจจะเสียถึงสอง generation แต่สุดท้ายผลลัพธ์มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนจนยังไงก็ต้องจนเหมือนเดิมส่วนคนรวยยังไงก็ต้องมีน้อยกว่าคนจนเพื่อให้ระบบทุกอย่างมันกลับมาสมดุลเพราะทุกคนก็ต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากตายเพราะฉะนั้นก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เวลาจากคนอื่นมาถึงจะพูดยังไงวิวกับซีเวียก็ไม่สนใจถ้าพวกเขาไม่เอาเวลาไปแจกตอนนี้ทุกคนคงตายในอีกไม่กี่เดือนแน่จากนั้นทั้งสองคนก็ขับรถหนีเพื่อที่จะเข้าไปในเขตสลัมส่วนพวกตำรวจก็ไม่ยอมถ้าเกิดเวลาหลุดไปได้เกิดเรื่องวุ่นวายแน่นอนแต่ตำรวจก็สกัดเอาไว้ไม่ได้สารวัตรเลก็รีบตามเข้าไป แล้วพอทั้งสองคนเข้ามาที่เมืองแล้วลงจากรถวิวเขาก็ฝากเครื่องเก็บเวลาให้เด็กที่เขารู้จักแล้วบอกให้เธอเอาเวลาไปแจกทุกคนทุกคนในเมืองตอนนี้ก็มารวมตัวกันเพื่อจะมาเอาเวลาตอนนี้เวลาของวิวเหลืออยู่แค่หนึ่งชั่วโมงทั้งสองคนเนี่ยก็พากันหนีแต่สุดท้ายก็หนีสารวัตรเลไปไม่พ้นแล้วตอนนี้เวลาของวิวก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่นาทีเขาก็เลยอยากขอเวลาที่เขาเคยให้สารวัตรไปเอามาคืนให้เขาทีแล้วพอพูดถึงเรื่องเวลาสารวัตรเขาก็นึกได้ว่าเขายังไม่ได้เติมเวลาเลยมัวแต่ขับรถไล่จับวิวสุดท้ายสารวัตรตายเพราะเวลาหมดแต่วิวกับซีเวียตอนนี้ทั้งคู่เหลือเวลาอยู่แค่หนึ่งนาทีวิวก็เลยบอกว่างั้นเอาเวลาที่เหลือของเขาไปให้หมดแล้วก็วิ่งกลับไปที่เมืองแต่ซีเวียคิดว่ายังไงมันก็ไม่ทันทั้งคู่ก็เลยกล่าวว่าจะปล่อยให้เวลาหมดแล้วก็ตายอยู่ที่นี่แต่วิวเขานึกขึ้นได้เมื่อกี้สารวัตรมันขับรถมาไล่จับพวกเขานี่หว่าที่รถน่าจะมีเวลาเหลืออยู่วิวกับซีเวียทั้งสองคนก็รีบวิ่งไปที่รถของตำรวจด้วยความที่วิววิ่งไวกว่าเขาก็มาถึงรถได้ก่อนแล้วก็รีบเติมเวลาจากนั้นก็ต้องรีบวิ่งกลับเพื่อเอาเวลาไปแบ่งให้ซีเวียเวลาของเธอตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่หกวิแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็แบ่งเวลาให้กันทันก็เลยรอดตายมาได้ตอนนี้มันก็มีข่าวออกว่าทุกคนในเมืองเนี่ยมารวมตัวกันที่ถนนเวลาที่มันถูกขโมยไปทุกคนก็แบ่งเวลาให้กันส่วนโรงงานตอนนี้ก็ไม่มีใครไปทำงานตอนนี้ทุกคนเดินทางออกจากเมืองกันหมดแล้วก็เดินทางเข้าเมืองนิวกินิสแล้วส่วนประกาศจับของวิวกับซีเวียทั้งสองคนก็มีค่าหัวมากขึ้นแล้วสิ่งที่ทั้งสองคนคิดจะทำก็คือไปปล้นเวลาแล้วก็มาแจกทุกคนในเมืองที่ลำบากเพื่อทำลายระบบที่คนรวยสร้างขึ้นมาจากนั้นเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ